ไม่ประมาณนี้
อันนี้ผม อยู่ระวังเลย อันเดียวเนี่ย ครับครับ เออเรื่องเรื่อง เต็มเนี่ยเลยไงได้ไปเลย วิดีโอจัดเต็มไปเลย พอดีเลยได้เจอนี่ ยักษ์เดี๋ยวทุกไปหาบางหนุ่มบางดา
รักจ๋าพี่มาแล้วจ้า
บีเกิลไหมคะ ไม่ใช่บีเกิล
พาไปลดน้ำหนัก ได้ได้แปดเดือนตัวเนี่ยโดนหอยเนี่ย
ดูดูเดี๋ยวมันจะเอ๋นะตัวนี้
เอ๋ตัวเอง
เย่นิ้วไม่ ไล่ไล่หนอ
จะทำอะไรปาก
แต่อย่าอย่าไปเย็นนิ้วเนี่ยอย่าอย่าไปเย็นนิ้วเข้าปากมันเลย
มันแต่ว่ามันไม่ไล่กลับมาเองหรือว่า
ไม่
รู้นะไปไหม
เดี๋ยวเราไปเลย ไปไหนอะ
เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วโคกันลานะ ต้องคุณเลย แต่เจ้าของมันเจ้าของมันใจตีจริงมามามันก็มาลาวก็ติดว่าวัน มันว่าอยู่ตลอดเวลาเลย ว่ายทิ้งเป็นสิบสิบตัวดูอันนี้เดียว
ที่ที่ที่ฝั่งนี้ฝั่งท่าบ้านพร้าวนะ เขาก็เลยตามมาเป็นฝูงเลย พอเขากลับหมาหมาของเขาก็กลับไปหมดเลย
ก็คือว่ายน้ำ
ว่ายน้ำข้ามไปข้ามมาเลยครับ
ครั้งนึงประมาณกี่ตัวได้
ประมาณห้าตัวสองตัวสี่ตัวหกตัวก็มีครับ
มาเยอะก็คือข้ามวันละหลายรอบไหมคะ
หลายรอบถ้าถ้าเจ้าของ ไปด้านนี้บ่อยก็ข้ามทุกวันเลยวะคำละวันละสิบรอบถ้าเจ้าของไปสิบรอบเขาก็ข้ามสิบรอบ ถ้าเจ้าของไปวันละรอบเขาก็ข้ามรอบเดียว
เคยโดนเรือชนอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ครับเขาเขาเห็นตลอดเลยที่นี่เขาก็นั่งหัวเราะกันตลอดเลยพอมีหมาหมาที่ไหนว่ายน้ำเขาจะพูดกันตลอดเลยว่ามีหมาว่ายน้ำด้วยมีหมาว่ายน้ำด้วยนักท่องเที่ยวก็เลยถ่ายรูปกันเต็มหมด ที่นี่เป็นแปลกที่สุดเขาเขาจะบอกว่าเออมีหมาว่ายน้ำด้วยครับ
ระยะทางข้ามไปมาประมาณกี่
ประมาณสัก
กี่เมตร
สองร้อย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 กว่าเมตรครับ ถึงสองร้อยเมตร
ก็คือเขาว่ายอยู่แบบนี้นานหรือยังคะ
นานแล้วครับ ประมาณสักปีกว่าถึงสองปีแล้วครับ
เป็นหมาพันธุ์อะไรบ้างคะ
หมาพันพันพื้นบ้านนะครับ พื้นบ้านบ้านเรานะครับหมาหมาหมาไทยเนี่ยครับ
ก็คือ ตอนเห็นใหม่ๆก็คือเขาว่ายของเขาเอง
ว่าว่ายของเขาเองด้วยครับแต่ว่าต้องมีเจ้าของไปไปไปมาด้วยครับถ้า
ก็คือถ้าเจ้าของข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งท่าเรือเขาก็จะว่ายน้ำ
ตามเลยครับ ตามเลยยอมว่ายน้ำตลอดเลยครับ เห็นทุกวันเลยครับถ้าถ้าถ้าเจ้าของไปปุ๊บก็เห็นเลยครับ
ก็คือเป็นภาพที่น่ารักที่แปลก
ใช่ครับ แปลกที่สุดเลยผมก็ยังงงอยู่ครับ <laughs> ทำไมว่ายทุกวันเลย <laughs> ไม่กลัวน้ำเลยครับ